สวัสดีครับ ม็อบกิติธรพันโคกกวดครับ
มาทำอะไรครับ
มาโหอย่าถ่ายช้อน
อ่า
โอ้โหเตี้ยอีก ผมคิดผิดที่ผมมานั่งเก้าอี้ตัวนี้
มาทำอะไรวันนี้มา
วันนี้มาพากย์วันนี้ไม่ได้มาพากย์ครับวันนี้มาดูน้องๆแต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้พากย์ด้วยครับใน
อ่า
My Hero Academia
เฮ้ยผมชอบ พูดแล้วทำเนี้ยสับมือเท่มาก
แล้วก็ยังไม่ได้บอกกันด้วยว่าพากย์เป็นตัวอะไร
นี่ไงทำมืออย่างนี้แน่นอนอีดะอีดะ
ใช่ครับไอ้สับไม่ใช่ครับมิโดริยะอิซุคุหรือน้องเดกุนั่นเองครับผม
ใครจะไปยอมให้แก One for all 1,000,000%เดลาแวร์ ดีทรอยต์สมา
อ่ะมีน้องเดกุในเรื่องด้วยเหรอฮะ
มีน้องเด็กกูด้วย
น้องๆแบบเอ็นดูเอ็นดูไงน่ารักน่ารักให้คน
น้อนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เอ็นดูให้เป็นน้อนเดกุ
อ๋อน้องที่มันกระดึบกระดึบอะนะ
อันนั้นหนอนครับ
เป็นไงบ้างฮะภาคมิโดริยะ
สนุกครับสนุกแล้วก็เหนื่อยครับรู้สึกได้ท้าทายความสามารถแล้วก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ทำ
เฮ้ย โตแล้ว
อื
นะไม่เคยได้ก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้พากย์เป็นเซนิสึในดาบพิฆาตอสูรแต่ว่าการตะโกนของสองคนนี้มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันเป็นตะโกนแบบไร้สติกับตะโกนแบบปล่อยพลัง
ม อ่า อ่าไหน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 ทดสอบเซสื่อเซสื่อ
ไม่น่าพูดเลยจริงๆ
<laughs>
<laughs> ก็อย่างนั้น
อ่ะตัวคำว่าน้องโจน้องโจเป็นเซสื่อ
เซสึแบบถ้าเป็นโวยวายยิ่งจะเป็นน้องโจเป็นผู้ชายเนี่ยเซสึเขาไม่ปลื้มไม่
อ่า อ่า
love
อ่ะก็มองซะโจเป็นผู้หญิง
ก็จะมองเป็นไม่มองเป็นผู้ชายก็ไอ้โจไอ้โจไอ้โจ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะขอยาวกว่านี้หน่อย
ไม่ได้
ได้
ต้องค้างได้ไหมน้องโจ
สั้นไปยาวกว่านี้หน่อย
เขาสนุกนะครับไอ้โจ
อ่าแล้วถ้าได้กูจะตะโกนไงครับ
ยากแล้วครับนะมันเป็นการปล่อยพลังครับมันไม่ค่อยได้ตะโกนโวยวายแบบนี้ถ้าเขา smash เขาก็แบบ smash อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าปล่อยพลังปล่อยพลังอ่ะหมัด หมัดมรณะ
มันหมัดมรณะดีทรอยต์ smash จึ๊ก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 
อ่ายกตัวอย่างตอนสี่ใช่ไหมที่เราพากมันใช้1,000,000%ใช่ไหมฮะ
ฮะใช่ครับ
อ่าไหนลอง test ให้ดูหน่อย
ใช้คำว่าลอง test นะครับกับคำว่า1,000,000%เนี่ยเหรอครับ คุณใช้คำว่าลอง test กับ1,000,000%เหรอครับ
ลองดูฮะลองดูฮะ
ดูนะเดลาแวร์ดีทรอยต์
อืม
smash
อ่า อะไรจะมา
ทำไมแต่ปลุชอ๋อไม่ใช่ ขอโทษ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 หมันเขี้ยวยังเห็นนะเห็นหน้าแล้วอยากจะร้องเพลงเดลาแวร์ดีทรอยต์
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ผมกะแล้วผมต้องโดนอะไรแบบนี้
มา ไม่ <laughs> ผมกำลังจะบอกว่า
เฮ้ยคุณเดจาวูผมดิ
คุณขาดโดนผมโดนแล้วผมดูคลิปคุณมา
เออผม กำลังจะบอกว่าในลองเป็นระดับเดลเวระดับหนึ่ง
เดลาแวร์ดีทรอยต์
สอง
smash เดลาแวร์ดีทรอยต์ smash
สาม
แวร์ดีทรอยต์ smash
สี่
ถ้าไปยังมาถึง100นี่คือผมตายแล้วนะเดลาแวร์ดีทรอยต์ smash
ห้า
เดลาแวร์ดีทรอยต์ smash
หก
เดลาแวร์ดีทรอยต์ smash
เจ็ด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 
เดลาแวร์ดีทรอยต์ smash
อ๋อมันต่างกันตรงย่า อ่ะ
เกี่ยวไหม
แปดแปดแปด
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไม่จบใช่ไหมคือมันยังไม่จบใช่ไหม
ยังต้องได้อีกมากกว่านี้
เดลาแวร์ดีทรอยต์อัดอยู่ปะเนี่ย smash จบที่ 8 แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
พอไหมมันแรงพอไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอไหมพอไหม
พอแล้ว
พอไหมพอไหม พอไหมครับอ้าวพอไหมครับ
พอแล้วพี่ไม่
ไม่พอเขาบอกไม่พอนะไหนลอง
เดลาแวร์
เดลาแวร์
ดีทรอยต์
ดีทรอยต์ smash
smash เอาย่าสั้นกับผมอ่ะ
พี่อาร์ตถึงกับกุมขมับ
ผมเข้าใจความรู้สึกที่เวลาผมตะโกนแล้วคนอื่นหูแตกไงคุณสงสัยอะไรในตัวผมอีกไหม
อ่ะครับฝากผลงานฝากผลงานพอแล้วฝากผลงาน
ก็ฝาก My Hero Academia ทั้งตอนนี้ก็ทุกซีซั่นครับไม่รู้ยังไงทุกซีซั่นแล้วกันสำหรับมิโดริยะอิซุคุในเวอร์ชั่นของ line TV
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณลองแบบ Detroit Smash เป็นอาโอยามะ Detroit Smash เป็นมัสตาร์ด Detroit Smash เป็นโอจิโร่ Detroit Smash เป็นเซโร่ Detroit Smash เป็น ซาโต้แล้วก็ Detroit Smash เป็นชินโซนะฮะ
ชินโซ
ผมไม่น่าพูดเลยว่าผมจะตามใจโปรดิวเซอร์
มีนาฬิด้วยไหม
Detroit Smash เป็นอาโอยามะ
Detroit Smash ปวดท้องปวดท้อง
Detroit Smash เป็นมัสตาร์ด
ดูถูกเหยียดหยามแบบ
Detroit Smash คิดไม่ออก
ผมชอบหน้าเมื่อกี้มาก
Smash Smash
Detroit Smash แบบโอจิโร่
นี่เลย Detroit Smash ไม่มีอะไรเลยจางๆเลย
อ่ะ Detroit Smash เป็นเซโร่
Detroit Smash
Detroit Smash เป็นซาโต้
เดลาแวร์
Detroit Smash
มันยากยาวกว่านี้
ดีทรอยต์ smash
สั่นทำไมเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะ
หน้าแดงหน้าแดง
หน้าแดงจัดเลย
ดีทรอยต์ smash
ผมแพนไปหาใครทุกคนจะเยอะๆๆๆๆผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อ่ะพี่มอสเปิดพี่มอสเปิด
Detroit Smash
กลับบ้านครับกลับบ้านแม่ตามแล้วแม่ตามแล้วแม่
เอาเร็ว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 
เฮ้ยเร็วดิเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว
ตามมาที มา
จากความเห็นของผม พฤติกรรมของชนเผ่านี้เป็นการแสดงความแข็งแกร่ง ซึ่งจำลองมาจากการไล่สิงโตที่สืบทอดกันมานานของชนเผ่านี้
ยังไงดีฮะถ้าเกิดว่าเรามีคนมาบอกว่าติดชอบเสียงพี่ม็อบมากเลยมาฮีโร่แต่ไม่ได้ดูทาง LINE TV พี่ม็อบจะมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆ
น้องก็โหลด line TV ครับโหลดฟรีครับและดูก็ดูฟรีครับอย่าไปหาดูตามแบบเว็บเถื่อนหรือว่าโอ้นี้อยากพูดมากเพราะนี้เคยเจอแต่ไม่ได้เจอกับเรื่อง My Hero
เจออะไรฮะเจออะไร
เจอ ใน TikTok ครับโหลดมาจากของ line tv ด้วยซ้ำเนี่ยแล้วก็เอามาลงแบบทีๆติดกันเลยอ่ะแล้วก็มีคนมาเม้นว่าแบบอู้สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับรอดูต่อนะครับเลยแบบไม่เบื่อเหรอกันดูกันแค่แบบตอนละ 2-3 นาที 4นาที
ต้องดูแนวตั้งด้วยนะ
ไปดูใน line TV ดีกว่าถึงจะแบ่งเป็น2 part แต่อย่างน้อยมันก็ได้เต็มอิ่มมากกว่าแล้วก็โฆษณาอย่าเพิ่งเบื่อเลยครับเพราะว่าตรงนี้ก็ดูฟรีแล้วโฆษณานิดๆหน่อยๆให้มีรายได้ให้เป็นหยาดน้ำทิพย์ชโลมจิตใจของ
ดีทอยสมะดูการ์ตูนเอาขนมอะไรไหมเชี่ยอย่างเงี้ย
ทีมงาน เราจะไม่มีแบบนี้เราจะไม่
บ๊ายบายผู้ชมขอบ๊ายบายด้วยสแมัช
เดลาแวร์ดีทรอยสมา
เอ้ยพ่อจะมาเบาสุดท้ายต้องไปแล้วเราต้องเต็มที่สิ
ร์ท เอาจริงผมขออนุญาตเกลียดพี่ได้ไหม
ไปแล้วไงเราไปแล้ว
นี่ผมมีมารยาทนะทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เอาให้เหมือนเลยใช่ไหม
เออ
เดลาแวร์ ดีทรอย สมาร์ท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับภูเบศพัฒน์ปรีชาครับพี่ต่างครับผม
ที่ต่างว่า
พี่ต่างว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้
แนะนำตัวมีผลงานอะไรที่ผ่านมาอะไรยังไงบ้าง
หัวโล้นๆนะครับใส่เสื้อเหลืองๆ One Punch Man ครับผม
อ๋ อพันช์ชอช้างครับ
Punch
ผมอยากรู้ว่า One Punch Man มีท่าอะไรบ้างฮะ
มันมีแค่หมัดธรรมดาหมัดธรรมดาต่อเนื่อง
มาเข้าเรื่องวันนี้มาทำอะไรฮะ
มาพากย์ My Hero ครับ
ถ้าเป็นใครครับเนี่ย
พากย์เป็นเดกุครับ
เฮ้ยสมาร์ท
เฮ้ย เอ้ย
ชอบจึกอ่ะ
ได้ว่ะได้ว่ะเออ
เป็นดาบิครับดาบิ
เพิ่มตัวฉันขึ้นมาอีกครั้งสิทไวส์ต้องมีคนไปขัดขวางพวกมือโปร เป็นห่วงจนไม่รู้ตัวเลยเหรออิริส นักเรียนสำคัญที่สุดสินะ งั้นปกป้องให้ได้ตลอดแล้วกัน
ไม่ถ้าเดกุตัวจริงต้องมีหมัดมรณะด้วยนะฮะ
อะไรนะ
หมัดมรณะฮะหมัดมรณะ
เอามาแล้วนะ
เป็นตัวไหนเป็นตัวไหน
เป็นดาบิครับ
ครับดาบิคือตัวอะไรฮะ
ดาบิเป็นผู้ใช้ไฟสีฟ้าครับ
ไฟสีฟ้านี่คือสีฟ้าเวลาหิวป่ะฮะ
อันนั้นธงสีฟ้าเลยป่ะฮะร้านอาหารใช่ไหม
ร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารธงฟ้าไอ้ธงฟ้า
ธงฟ้าไม่ใช่ธงฟ้ามันของรัฐ
อ๋อเหรอเหรอ
ของถูกของถูกดาบินี่เป็นยังไงบ้างครับ
เขาเป็น villain ครับเขาเป็นตัวร้ายใช่
อ่า อ่า ร้ายมากไหมฮะ
ขี้เก๊กอ่ะ
อ่า
ไม่หรอกเป็นคนที่สังกะตายสังกะตายหน่อย
อ่าสรุปขี้เก๊กหรือสร้างกระต่าย
ใช่ใช่ใช่ ทั้งสองอย่างรวมกัน
แล้วสองอย่างรวมกันแล้วเป็น
เป็นผม
เฮ้ยโอ้โห
โหเทคชิบหายเลยครับผม
อ่ะทำไมเราถึงแค่ติดอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมถึง cast ติดเขาแค่ให้ลองดูผมก็ลอง cast ดูครับก็เลยแล้วเขาก็โอเค
อ่าอ๋อจริงๆแล้วอยากเป็นตัวไหน
ความจริงตอนนั้นนะถ้าผมเป็นคนชอบเล่นๆอะไรเงี้
อ่า
ยชอบยุ
เป็นคนไม่จริงจังอ๋อคบใครก็ไม่จริงจัง
แต่ความรักเราจริงจังนะครับ
อ๋อ
ยูกะยูกะ
ล้อฟรีเลยนะ
ของเขาอะ
ในเทส ทดลองดาบิสักประโยคนึงฮะ
แกนี่ น่าขยะแขยงชะมัดแค่นี้พอครับพูดน้อยพูดน้อยจริงๆคุณอย่ายิ้มสิคุณถ่ายผมแล้วคุณก็หยุดตรงนี้จะให้ผมทำอะไรครับผม
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างฮะสนุกไหมฮะ
สนุกครับสนุกเพราะว่ามีผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่หลังไมค์
อืม
คอยจับจ้องนินทาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอยให้กำลังใจ
ในผมวกกลับไปวันพันช์หน่อย
สนุกดี เอ้ยมาอีกแล้ว
วันพันช์เสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง
จริงๆแล้วซอยญี่ปุ่นมันจะแบบมันจะนิ่งสนิทเลย
อ่าเบื่อเบื่อ
แต่มันก็ไม่ได้แบบ
อืม
เฮ้ยว่าไงอะไรเงี้ยเฮ้ยเจนอสนี่นายทำอะไรเนี่ยแต่พอเสียงจริงจังก็จริงๆเลยนะเจนอส อะไรเงี้ย ประมาณนั้น
ได้ข่าวว่าเราพากย์ไอ้นี่เลยนี่ครับ Sex Education
ใช่ครับเป็นเอริกครับใช่มันก็แบบ
ไอ้พูดประโยชน์หนึ่งขอเสียงมันหน่อย
โอ้ยโอทิสนี่เธอช่วยตัวเองได้แล้วเหรอประมาณนั้นครับ
อ๋อมีหน้าเลยอยากพากย์อาโอยามะ
ใช่ครับ
ฝากผลงาน
ฝากผลงานเหรอครับก็ต้อง My Hero นะครับ
ครับผม
<laughs> ออกทาง line tv ครับเป็นดาบิ
ฝากฝังถึงคนที่อาจจะแบบไม่เข้าใจเรื่องของถูกลิขสิทธิ์หน่อยว่าเราควรจะอุดหนุนยังไงเพื่อให้นักพากย์มีงานในพูดตรงๆว่าถ้าเกิดว่าลิขสิทธิ์เราไม่ได้สนับสนุนจริงซีซั่น 4-5 ก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วคุณก็ไม่ได้พากย์ดาบิคุณต้องจะพูดถึงคนเหล่านั้นยังไงดีฮะ
ต้อง นายเองก็เป็น คนดูถูกลิขสิทธิ์ได้นะ
อ๋อดูถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ไอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงว่าก็ช่วยกันดูลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับขอให้ทุกท่านติดตาม
อ๋อ
My Hero Academia ทาง line TV นะครับ
คนนี้หล่อว่ะไม่ค่อยมีอะไรฮาเลยไปละ
เอาทำไมอ่ะ